ส่วนปุ๊บขนแม่งหลุดอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นไอ้หนูอย่าพึ่งรีบร้อนคนเรายังมีเวลาอยู่แป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค ใจร้อนหรือไงใจขึ้นโอเคเหรอ
ใจเย็นลุ่มลุ่มใจไว้เออรอดูพี่ก่อนเออทำไมออกก็ชิบหายกันทั้งไลฟ์เลยวันเนี้ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เออเออ
เออ
พูดไม่ใช่อะไรกูถ่วงเวลาไปงั้นแหละเออต่อเออวันนี้นะครับอยู่กับพวกชาลีโชห่วยนะครับขออนุญาตยึดช่องนะครับผมสินค้าเรามีมากมายเราไม่ขายเราขายแต่คอสมิกนะครับวันนี้กดซื้อเลยแม่งเอ้ยพูดตั้งเยอะแต่ไม่ชวนคนซื้อกดซื้อเลยเออ
มา
เฮ้ยมีน้ำอะไรอร่อยๆปะวะเออกดซื้อเลยนะครับผม
อะไรมาไว้พี่
สองร้อยสามสิบเก้าบาท
จากสองเก้าเหลือสองร้อยสามสิบเก้า
จากเกือบสามร้อยเหลือสองร้อยเอ้ย
เอ้ย เออสองร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยสามสิบเก้า
ผมตกใจหมดแล้ว จากสองร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยสามสิบเก้าซื้อไปเลยนะครับแป๊บเดียวส่งถึงบ้าน
เฮ้ยมีคูปองด้วยตอนนี้เหลือสองร้อย
ย้ำ
เอาเร็ว
สามบาท
โอ้ย
เหลือสองร้อยสามบาทเร็วรีบกด
โอ้ยมีคูปอง กางเกงแม่งตัวมันเริ่มเลยใส่แล้วตัวเตี้ยกูเลือกมาทำไมวะเนี่ยเออมาโอ้โหขอบคุณครับเรามี เฮ้ยโอ้ยเช็ดไม่ได้ปลอดภัยเพื่อน อ้าวไม่พูดชูพูดหน่อย
เอ้ยมาคอสมิกนะคะคอสมิกคอสมิกคอสมิกนะคะตัวนี้ค่ะใครอยากจะกำจัดคนนะสามารถกำจัดได้ทุกที่เลยไป
มาตามกูต่อกูยังไม่พักเลยมานี่เลยคุณฉีดที่ขาที่แขนตรงไหนที่มีขนแต่ย้ำนะครับเราไม่ฉีดที่หัวหรือว่าหน้าโอ้ยหน้าข้างหรอขอขายหน้าข้างด้วยครับผมก็ใครที่มีขนที่ขาที่แขนหรือว่าตรงบิกินี่นะครับคุณฉีดมันไปเลยแล้วคุณทิ้งไว้แค่สิบนาทีผมบอกเลยว่าขนของคุณเนี่ยจะหลุดเลยแต่อย่าลืมนะครับ เช็ดสวนมันขึ้นมาโอ้ คุยหนังสือต่อจากยิวช่วยกูด้วยยิวอย่าเพิ่งเหนื่อยยิวเออ
จะบ้านี่คนหล่อเขาขายกันอย่างนี้เหรอ เอาแล้วดูแลแข้งนะครับ
เออรอก่อนกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
เกมดีแล้วครับ
โอ้ไม่มีใครตอบเลยดูเองก็ได้เออ
เหลือสองนาทีสุดท้าย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอหมดเวลานี่เดี๋ยวเช็ดให้ดูทีเดียว
หมดเวลานี่เดี๋ยวผมเช็ดให้ดูเลยแล้วค่อยเออแต่ระหว่างนี้กดซื้อได้เลย
ได้
กดซื้อไปก่อนกดซื้อไปก่อนใครมีตังค์กดซื้อใครไม่มีตังค์กดซื้อไปก่อนไม่ใช่เอง
คือ เอาท้าเลย
อะไรนะ
ท้าท้าเลยว่าตอนนี้กดใส่ตะกร้าไว้ถ้าเดี๋ยวพอหมดเวลาเช็ดปุ๊บไม่ออกนะยกเลิกได้เลย
เอ
เออ
อถูกต้องถูกต้อง
เอาสิ
เอาสิ
แต่เป็นไม่ได้จ่ายเลยเพราะว่า
เอาสิ
ไอ้ไอ้หลอกคนนี้รับประกันว่ามันออกแน่นอน
ใช่
เพราะอะไรรู้ป่ะผมใช้มาบ่อย
เออ
ผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้เพิ่งออกมานะครับออกมาโคตรนานแล้วนะครับแล้วผมก็เคยรีวิวแล้ว
อ่า ใช่ผมรู้จักมานานแล้วตั้งแต่พี่รีวิวอ่ะพี่เน็กรีวิวโคตรชัดนะแกขนเยอะ
เออ ใช่ อืม
แล้วฉีดตอนนั้นคือแบบคลิปนั้นนะคลิปเดียวแบบโคตรว้าวผมว่าคลิปนั้นน่าจะขายได้แบบหลายหลายหลายขวดมาก
อ
ล้านขืวด
ม
ล้านขวด
แล้ว
โอ้
โอ้โห
ผมตายาวนะเนี่ยเราสวัสดีครับ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักผมชาลีครับผม
ครับผมผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
ผมชาลิวครับ
ครับผมชาลิวเออใกล้สิบนาทีแล้วเดี๋ยวพอสิบนาทีปุ๊บเรามาเช็ค
เฮ้ย
จ้า
สวนกันผมรับประกันคุณดูไว้เลย เดี๋ยวมันจะหลุดออกนะครับอื
เกียร์กับชาลี
มยี่ห้อนี้ใช้มานานได้ค่ะยี่ห้อนี้ใช้มานานเน่เขาบอกว่ากลิ่นหอมไหมคะคือผมจะบอกเรื่องกลิ่นก่อนผลิตภัณฑ์พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยกลิ่นมันจะแรงชิบหายนั่งกันแบบนี้ไม่ได้นะแต่ว่าผลิตภัณฑ์นี้ฉีดหลายคนก็ยังยืนกันอยู่ที่เดิม
ใช่ครับ อืม
ใช
ไม่ฉุน่กลิ่นไม่แรงไม่ฉุน
ร้อย ร้อยคนตรงหน้าผมก็ยังยืนดูผมอยู่โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับนี่วันนี้ช่องผมคนดูเยอะเว้ยโอ้เว้ยวันนี้คุณทำไมดูช่องผมเยอะจังเลยเนี่ย
คือเขามาดูความหล่อของพี่เน็กล้วนๆ
ใช่ครับหล่อทั้งคู่ครับผมอืมนี่ถ้ายืนจริงนะขออีกทีเป็นเป็น
เอาจิเอาจิ
สวัสดีครับก็
เออ
ผมวันนี้มาในตัวแทนของ คอสมิกนะครับ
อืม
ผมมีผลิตภัณฑ์มากมายแต่วันนี้ผมมาแนะนำคอสมิก
อื
ตัวนี้เป็น
ม
ผลิตภัณฑ์กำจัดขน
ใช่
ค่ะ
ได้สำหรับหลายส่วนเวลาใกล้ครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับเพื่อนๆกดที่ตะกร้าได้ปกติเราขายกันสองร้อยเก้าสิบกว่าบาทวันนี้เราขายเพียงสองร้อยสามสิบเก้าบาท
ค่ะคุณพี่ ค่ะคุณ
อืม
อืมสามสิบเก้าบาทสี่สิบทำไมไม่ตั้งสองร้อยสี่สิบเลยวะ
พี่
เออ เออเนาะ
เออเฮ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกับเจ้าของแบรนด์มาต่อวันนี้นะครับมีแขกรับเชิญอีกมากมายเพราะว่ากูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเออ
<laughs>